โรงเรียนบ้านบางจาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต1 ตั้งอยู่ในพื้นที่ ตำบลชุมโค อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร โรงเรียนบ้านบางจาก เป็นโรงเรียนหนึ่งที่นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการบริหารการจัดการศึกษาภายในโรงเรียน โดยการนำของนางกนกพิษมากผล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางจาก บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านบางจากจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยให้โอกาสและส่งเสริมการเรียนรู้คู่คุณธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมเพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะชีวิตและอาชีพอย่างยั่งยืน โดยเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 180 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 18 คน โรงเรียนมีเนื้อที่ 19 ไร่ 68.2 ตารางวา โรงเรียนบ้านบางจากตั้งอยู่บนพื้นที่ราบริมฝั่งทะเล ผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำสวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมัน โรงเรียนบ้านบางจากจัดสภาพแวดล้อม อาคาร สถานที่ในบริเวณโรงเรียนให้สะอาด ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียนและปลอดภัย มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการทางคอมพิวเตอร์ และพื้นที่เกษตร เป็นต้น โรงเรียนบ้านบางจากได้เห็นถึงความสำคัญที่จะขับเคลื่อนการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษาให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ในการทำงานและปฏิบัติงานร่วมกัน เพื่อตอบสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 นโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต1 ผู้บริหาร คณะครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนบ้านบางจาก ชุมชน ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้อง จึงดำเนินชีวิตประจำวันให้เป็นแบบอย่างที่ดีตามแนวทางของ2เงื่อนไข 3 ห่วง 4 มิติ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น โดยมีการจัดฐานการเรียนรู้ที่ยั่งยืนทั้งหมด 10 ฐาน ฐานกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ทั้งหมด 10 ฐาน เพื่อเป็นฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ตลอดปีการศึกษา ประกอบไปด้วย 1. ฐานจิตอาสา คุณธรรมนำชีวิต 2. ฐานวิถีคนดี วิถีโรงเรียนสุจริต 3. ฐาน One Day One Word ตามศาสตร์พระราชา 4. ฐานสร้างสรรค์ภาษาไทยวันละคำ 5. ฐานมะนาวโห่แปลงกาย 6. ฐานวงจรองุ่นสู่วิถีที่ยั่งยืน 7. ฐานลูกเสือจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ 8. ฐานใบไม้แห้งมีประโยชน์ 9. ฐานศรีเอกรงค์ส่งเสริมความรู้สู่ความเป็นเลิศ และ 10. ฐานผักสวนครัว รั้วเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งแต่ละฐานการเรียนรู้จะมีความสำคัญ การดำเนินงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่สามารถสื่อความได้ถูกต้องและชัดเจน มีการประเมินผลการใช้ฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อย่างเป็นรูปธรรม และนำผลจากการประเมินมาพัฒนา ปรับปรุงฐานการเรียนรู้อยู่อย่างต่อเนื่อง มุ่งส่งเสริมให้นักเรียน ชุมชน ผู้ปกครอง และครูได้ศึกษาเรียนรู้เพื่อใช้เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมและหลากหลาย ทำให้โรงเรียนบ้านบางจากมีฐานการเรียนรู้ที่สามารถรองรับนักเรียน สถานศึกษาอื่น ๆ ชุมชน รวมไปถึงหน่วยงานภายนอกมาศึกษาดูงานและใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น โรงเรียนได้จัดกิจกรรมตลาดนัดพอเพียง เดือนละ1ครั้ง โดยการนำผลผลิตที่ได้จากการดำเนินกิจกรรมในโรงเรียนมาจำหน่ายให้แก่ผู้ปกครอง รวมไปถึงชาวบ้านในชุมชน เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตให้แก่นักเรียน ดำเนินงานโดยผ่านกระบวนการ Car Care 5 Steps Model สู่โรงเรียนพอเพียง 5G ซึ่ง Car Care 5 Step Model นั่นก็คือ step ที่ 1 ร่วมคิดตัดสินใจ 2. ร่วมทำ 3. ร่วมประเมิน 4. ร่วมปรับปรุง และ 5. ร่วมชื่นชม โดยในทุกกิจกรรมที่ดำเนินการ โรงเรียนบ้านบางจากได้ดำเนินการผ่านการดำเนินงาน โดยใช้วงจรคุณภาพเดมมิง PDCA Plan Do Check Action พัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง นำไปสู่ผลลัพธ์ 5G G ที่ 1 Good Study นักเรียนดี G ที่ 2 Good Teacher ครูดี G ที่ 3 Good School โรงเรียนดี G ที่ 4 Good Family ครอบครัวดี และ G ที่ 5 Good Community ชุมชนดี จากการดำเนินการดังกล่าวส่งผลให้โรงเรียนบ้านบางจากประสบความสำเร็จจากความร่วมมือจนได้รับเกียรติบัตรจากกระทรวงศึกษาธิการ คัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2556 ผ่านเกณฑ์การประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง ปีการศึกษา 2566 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชุมพร รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ปีการศึกษา 2566 ปีที่ 1 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร รางวัลชมเชย ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ นวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การพัฒนาอัตลักษณ์โรงเรียนวิถีพุทธ 29 ประการ ปีงบประมาณ 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2566 ในระดับ A สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 การยอมรับและให้ความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ เช่น เทศบาลตำบลชุมโค และโรงเรียนในเครือข่ายเป็นต้น ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ทำให้ชุมชน หน่วยงานภายนอก สถานศึกษาเครือข่ายเห็นคุณค่า ยอมรับและให้ความร่วมมือในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง